วันนี้ขึ้น เอ็ม หก จากกรุงเทพมา ใช้เวลาสองชั่วโมงครึ่ง มาถึงลานย่าโม เพื่อนัดสมนมัสการ องค์แม่ย่าโม คนเยอะมาก นมัสการแม่ครับ เรามาไหว้องค์ย่าโมกันครับ อืม โอเค ด้านนี้ประตูชุมพล ครับ ช่วงนี้มีงานโอท็อป แล้วก็งานปีใหม่ เดี๋ยวเราจะเดินลอดประตูชุมพลเพื่อเป็นสิริมงคล ประตูชัยครับ เป็นประตูเมืองสมัย เดิมเพื่อสร้างป้อมปราการประตูชุมพล เดินลอดหน่อยเพื่อเป็นสิริมงคลครับ โอเค รอดแล้ว วันนี้มาไล่สุวรรณ ซื้อข้าวโพด ข้าวโพดที่นี่คนซื้อเยอะมาก คิวยาวเลยครับ นี่ครับ ต่อคิวเพื่อซื้อข้าวโพดต้ม ไม่ใช่จ่ายเงินนะครับ ต่อคิวซื้อ คิวข้าวโพดต้ม อันนี้เป็นของฝาก
เดินเล่นข้างนอกก่อนไหมล่ะ เอาไม่ได้ต้องอยู่มา